เพิ่งใช้ชุดใหญ่ได้เพียงแค่ 2 วันเองนะคะ รู้สึกว่าหน้าใสขึ้นนะคะ คาดว่าต้องจบที่ miraku แน่นอนค่ะ เป็นมา 10 กว่าปีแล้วนะคะ ในเรื่องของฝ้าค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นรีวิวจากทางบ้านนะคะ เดี๋ยวขึ้นให้ดูทางซ้ายมือนี้นะคะ รีวิวมาหลังบ้านคือเยอะมากๆค่ะ กับคนที่บอกว่าพี่เนี่ยสรรหาสารพัดแล้วค่ะในเรื่องของสกินแคร์ที่จะดูแลผิวหน้าที่ตอบโจทย์กับผิวหน้าทำไมคุณพี่ท่านนี้ 2 วันถึงรู้สึกได้นะคะ ตอบได้เลยค่ะ ตัวนี้ไม่ได้มีสารอะไรนะคะ แต่เป็นเพราะว่าผิวหน้าของคุณพี่นะคะ ได้ถูกกับสารสกัดพวกนี้ค่ะ เขาเรียกว่าถูกชะตากันหรือว่าถูกในเรื่องของแบบว่าพอใช้ปุ๊บแล้วเห็นผลปั๊บ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับผิวในแต่ละบุคคลนะคะ บางคนเนี่ยใช้เวลา 7 วัน 14 วันนะคะ หรือบางคนอาจจะใช้เวลา 3 เดือนนะคะ หรือว่า 1 เดือนแรกรู้สึกจางได้เลย ใครที่ได้รับผลตอบรับที่ดีมากๆนะคะ บอกได้เลยค่ะว่าคุณพี่เป็นคนที่โชคดีมากๆนะคะ ที่ผิวเนี่ยค่ะเซนซิทีฟในการตอบรับกับสารสกัดได้ดีมากๆนะคะ กับ miraku คูณ 3 และนวัตกรรมนาโนล้างฝ้าจากประเทศเกาหลีค่ะ บางคนบอกว่าอุ๊ยเซอร์ไพรส์จังเลยปกติจะเพียวจะเจอประมาณ 5 วันนะคะ 4-5 วันแล้วรู้สึกว่าผิวใสขึ้นนะคะ แต่คุณพี่ท่านนี้ถือว่าเร็วมากๆ 2 วันรู้สึกผิวเนี่ยใสขึ้นเพราะผิวหน้าเราค่ะได้รับสารอาหารที่ค่อนข้างที่จะครบมากๆในหลายๆนะคะ บอกเลยค่ะ 3 ตัวรวมกันเนี่ยประมาณสักไม่ต่ำกว่า 50 ชนิดได้มั้งคะ ก็คือว่าเราเนี่ยเต็มในเรื่องของสารสกัดบนผิวหน้าเลยทีเดียว เพราะอะไรเราอยากให้ผิวเนี่ยฟูตึงอิ่มกระชับนะคะ แล้วก็ทำให้ฝ้าเนี่ยหลุดออกมาจากภายนอกเนี่ยค่อยๆหลุดออกมาแล้วส่วนภายในเนี่ยจะดึงก็คือดันออกมาแล้วก็ค่อยๆหลุดไปตามทางธรรมชาตินะคะ ยิ่งถ้าเราเนี่ยดูแลในเรื่องของสกินแคร์ที่ดีแล้ว อย่าลืมในเรื่องของการกันแดดด้วยนะคะ สามารถทาย้ำๆได้ค่ะ มีหลายรีวิวมากๆค่ะเนี่ยค่ะ ตอบรับมาดีมากๆค่ะ ใช่ค่ะเนี่ยแต่ก่อนเคยชัดมากแล้วก็ใช้ชุดพกพามีแต่คนว่าหน้าดีขึ้นนะคะ อันเนี้ยไม่ได้เป็นที่เราเนี่ย make ขึ้นมาหรือเราไปทำอะไรมาเป็นรีวิวจากที่คุณพี่นะคะส่งกันมานะคะ 50-60 ก็ดูเด็กเหมือนสาว 30 20 ต้นๆได้ถ้าเราดูแลตัวเองได้ตั้งแต่ตอนนี้ ส่วนใครที่เป็นฝ้าฝังลึกมากๆนะคะจูจลิงค่ะ ตัวนี้เสริมสุขภาพด้วย แล้วก็ช่วยในเรื่องของฝ้าที่ฝังลึก แล้วก็ทำมาเพื่อคนที่รักสุขภาพล่าสุดนะคะ มีคุณพี่โทรเข้ามาค่ะว่าเนี่ยพี่ดื่มจูจลิงไปอ่ะจากอาการที่พี่เป็นนิ้วล็อกอะค่ะ อาจจะใช้โทรศัพท์มากเกินไปนะคะหายเลยอะค่ะแบบยินดีด้วยนะคะ บอกเลยว่าตัวนี้ค่ะเขาช่วยในเรื่องของข้อต่อต่างๆ ข้อเข่าต่างๆทำให้เนี่ยการที่เราขยับการที่เราใช้เนี่ยค่ะ เลื่อนฟีดเลื่อนอะไรดูโซเชียลต่างๆเนี่ยค่ะจับมืออย่างเงี้ยค่ะบางทีเราใช้เวลากับเขานานๆมากๆเนี่ยก็เกิดอาการนิ้วล็อกขึ้นมาได้นะคะ แต่มีรีวิวมาโทรมาบอกกับน้องๆทีมแอดมินนะคะ ดีใจด้วยนะคะ ตัวนี้ค่ะใช้หญ้าหวานแทนน้ำตาลนะคะ อร่อยหวานทานง่ายนะคะ ตัวนี้เป็นเก๊กฮวยและตบท้ายด้วยใบเตยนิดนึงค่ะ ยิ่งทั้งทาและทั้งดื่มบอกเลยค่ะว่าจะดูเด็กมากๆผิวใสมากๆค่ะ และอย่าลืมนะคะ เราต้องดูแลตัวเองจากข้างในด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมดูแลภายนอกด้วยกับสกินแคร์ miraku คูณ 3ค่ะ